เฝ้าชะแงเหลียวแลสร้างสวรรค์เฝ้าฝันแล้วก็คอยแล้วก็คอยแล้วก็คอยเฝ้าแต่ลงรูปนางร่างน้อยนางตาปรอยเผลอลอยเมื่อคอยหลงนางโอนอเฝ้าแต่หลงหลงรอแม่ดอกฟ้าเอื้อมคว้าแล้วก็รอแล้วก็รอแล้วก็รอช่างไม่แลโทแม่นางบ้างหนอนางเอียงคอซึมกระทือเศร้าใจเศร้าใจเศร้าใจ โอ้ดวงจันทร์นั้นคนก็เหยียบแล้วแต่ดวงแก้วสูงลอยและอยู่ไกล โอ้แม่นางเห็นใจกระต่ายไพรโปรดจงได้โน้มต่ำอย่าทรมานเฝ้าแต่ฝันฝันคอยจนสุดคว้าวาสนาแม่จะนานแม่จะนานและแม่จะนานก็ต้องคอยอ้อนคำรำคาญรักจะพรานใจไม่เกรียมก็ยอมก็ยอมก็ยอม ครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการกาลครั้งหนึ่งยามเย็นในช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะ มาพบกันใหม่รอบเช้าเลยนะครับพรุ่งนี้6 โมงเช้ากับ6 โมงเย็นนะครับ เฝ้าชะแงเหลียวแลสร้างสวรรค์เฝ้าฝันแล้วก็คอยแล้วก็คอยแล้วก็คอยเฝ้าแต่ลงรูปนางร่างน้อยนางตะปรอยเผลอลอยเมื่อคอยหลงนางโอนอ เฝ้าแต่หลงหลงรอไม่ดอกฟ้าเอื้อมคว้าแล้วก็รอแล้วก็รอแล้วก็รอช่างไม่แลโทไม่นางบ้างหนอนางเอียงคอซึมกระทือเศร้าใจเศร้าใจเศร้าใจ โอ้ดวงจันทร์นั้นคนก็เหยียบแล้วแต่ดวงแก้วสูงลอยและอยู่ไกล โอ้แม่นางเห็นใจกระต่ายไพรโปรดจงได้โน้มต่ำอย่าทรมานเฝ้าแต่ฝันฝันคอยจนสุดคว้าวาสนาแม่จะนานแม่จะนานและแม่จะนานก็ต้องคอยอ้อนคำรำคาญรักจะพรานใจไม่เกลียมก็ยอมก็ยอมก็ยอม กระต่ายเพ้อ ใน